ที่จะรับชมคลิปต่อไปนี้เนี่ยมีความคิดเห็นนะครับของ เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ เขาถามมาว่าอยากทราบว่า แอล พี จี สามารถความสามารถ การปรับของช่างจูนแก๊สทำให้รถใช้ แอล พี จี วาล์วไม่สึกไม่ยันได้หรือยังคะ เรื่องจุดวาบไฟอยากให้ความรู้เรื่องเทคโนโลยีปัจจุบันทำได้ใกล้เคียงกับรถน้ำมันได้หรือยังนะครับ นี่คือความคิดเห็น ที่ผม นำมาทำคลิปนะครับ คือเทคโนโลยีของแก๊สเนี่ย ถ้าเป็น ชุดแก๊สนะชุดติดตั้งแก๊สใหม่ๆเลยนะฮะ ชุดที่ มีการจูนโดยผ่านช่อง โอ บี ดี นะครับ โอ บี ดี ทู นะไม่ใช่ โอ บี ดี วัน นะคือชุดแก๊สที่มันทันสมัยใหม่ๆนะ มัน จูนผ่าน โอ บี ดี โอ บี ดี ทู นะมันก็จะทำได้ใกล้เคียงหรือว่าใกล้กับน้ำมันเลยนะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ มันไม่สามารถปรับไฟได้นะครับ การจูนแก๊สเนี่ยมันทำได้แค่ ยก millisec ของ ตัวหัวฉีดแก๊สนะครับแต่มันไม่สามารถ ปรับไฟหรือว่า เพิ่มไฟ ของ ตัวจุดระเบิดนะครับ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับ เอ อี หนึ่งร้อย นะครับเครื่อง ซี เอ เอฟ อี นะหรือว่าเครื่อง หนึ่ง เจ ที่มีจานจ่ายเอาง่ายๆรถคันไหนที่มีจานจ่ายนะ มันจะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องวาล์วสึก ก่อนเวลาอันควร นะครับ มันสามารถปรับไฟนะนั่นก็แปลว่ารถที่มีจานจ่ายนะครับมันปรับไฟโดยโดยเราใช้กลไกในการปรับไฟของของมือเรานะครับ มันก็จะทำให้การสึกหรอของ ตัววาล์วเนี่ย มันสึกหรอได้ ช้าลงนะเนื่องจากว่า แอล พี จี เนี่ยมันมีออกเทนอยู่ที่หนึ่งศูนย์ห้านะครับ ในขณะที่น้ำมันเนี่ยมีออกเทนอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด และ เก้าสิบห้า นะครับ รถที่มีจานจ่ายเนี่ยมันสามารถบิด บิดจานจ่ายเนี่ย เลยเลยหนึ่งศูนย์ห้าอยู่แล้วนะ เลยไปถึง สองร้อยเลยนะเป็น สองร้อยกว่านะสองศูนย์สอง สองศูนย์ห้าอะไรประมาณนี้นะและสามารถติดลบออกมานะจนถึง แปดสิบห้านะเวลาเราบิดถอยหลังนะครับ บิดเดินหน้าหรือบิดถอยหลังนะครับนั่นคือรถที่มีจานจ่ายนะครับส่วนเวลาการจูนแก๊สรถที่มีจานจ่ายเนี่ยมันก็จูนธรรมดานะเพราะว่า พอเราจูนเสร็จเราสามารถบิดไฟไปมันก็จะทำให้การลุกวาบของเชื้อเพลิงที่เป็น แอล พี จี เนี่ยมันทำได้สมบูรณ์แบบนะครับแต่พอเวลาสวิปกลับมาเป็น น้ำมันมันจะเกิดอาการเคกเพราะว่ามันเลย มันเลยเก้าสิบห้า อ่าอาการมันเคกก็คือเราสมมุติเราอยู่ที่เกียร์ เกียร์สาม นะถ้าเราไม่เปลี่ยนมาเป็นเกียร์สองนะฮะแล้วเราเติมคันเร่งเข้าไปมันก็จะดังแกลกนะฮะนั่นก็คือมันเคกไฟนะ อันนี้คือง่ายๆนะหลักการง่ายๆเลยนะแต่สำหรับรถรุ่นใหม่นะอย่างเช่น Toyota Vigo Toyota Fortuner ที่มีรหัสเครื่อง สอง ที อาร์ นะครับ พวกนี้หรือว่าพวก หนึ่ง เอ็น แซด ที่เป็น Vios นะครับหรือพวกที่เป็น นิสสันนะไออเมร่าทั้งหลายแหล่ที่มัน ไม่สามารถปรับไฟ เลยขึ้นไปถึงหนึ่งร้อยห้าได้นะครับมันก็จะมีปัญหานะครับการลุกวาบของ ตัวเชื้อเพลิงอ่ะผลที่ได้มาก็คือทำให้วาล์วเนี่ยมันสึกนะและบ่าวาล์วมันสึกลงไปมันก็จะเป็นการยันนะ ถามว่าเทคโนโลยีอะไร มันจะ อ่า มันจะสามารถปรับแก๊สได้มีมีนะฮะนี่คือการกำลังทำอยู่นะ คลิปนี้ก็เลยรีบทำนะพอมีมีคำถามนี้มาจริงๆผมก็เริ่มทำมามานานแล้วนะครับ แต่เพียงแต่ว่าผมกลัวทัวร์ลงนะฮะเพราะว่าไปดัดแปลงพันธุกรรมของ ระบบในการ สั่งจ่าย ตัวของไฟที่ออกจากคอยนะครับ รถ สอง ที อาร์ เนี่ยกำลังเครื่องมันอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ซีซี นะพกมาด้วย ระบบวาล์วแปรผันเนี่ย เวลามัน ทำงานด้วยแก๊สนะครับ ทำงานด้วยน้ำมันเนี่ยมันก็มีความอืดอยู่แล้วนะครับลูกสูบมันโตมากนะฮะ จริงๆเนี่ยมันควรจะเป็นเครื่องบล็อกหกสูบนะฮะถ้าเป็น สอง ที อาร์ ที่เป็น บล็อกหกสูบนะฮะโตต้าถ้าทำเป็นบล็อกหกสูบนี่เยี่ยมมากเลยนะแต่นี่เขาทำเป็นบล็อกสี่สูบและปริมาณของลูกสูบมันมีขนาดใหญ่นะแล้วเวลามันเป็นน้ำมันเนี่ยมันค่อนข้างจะอืดอยู่แล้วนะครับเนื่องจากว่ามันปรับไฟเนี่ยได้น้อยนะครับ ผมก็จัดการทำนะเขียนโปรแกรมมันขึ้นมาใหม่นะฮะนี่คือการกำลังปรับไฟมันนะครับ ปรับไฟนะฮะไม่ได้ปรับน้ำมันครับเพิ่มน้ำเพิ่มน้ำมันแล้วก็เพิ่มไฟขึ้นมาด้วยนะครับ แล้วก็ มันก็จะมีการตอบสนอง ใน ในย่าน ที่เราเร่งเครื่องเนี่ยมันจะเร่งได้ดีขึ้นนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยเวลาเราจูนเสร็จจูนทั้งไฟจูนทั้งน้ำมันเสร็จเนี่ยเราก็ต้องดูค่า เอ เอฟ โดยการวิ่งนะอันนี้ขออนุญาตไม่ให้ดูใหม่นะฮะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหวาดเสียวหน่อยนะเดี๋ยว ผมจะโดน ทัวร์ลงอีกนะก็ ตัดไม่ให้เห็นความเร็วก็แล้วกันนะนี่คือกำลังจูนนะฮะ จูนโดยใช้ ถนนนะฮะ <laughs> ในการจูนนะครับ เนื่องจากว่าเราจะต้องมีการจูนค่า เอ เอฟ ของมันนะครับแล้วก็ เพิ่มไฟเข้าไปนะครับสำหรับรถ สอง ที อาร์ หรือว่ารถเบนซินสมัยใหม่นะฮะสามารถปรับไฟได้นะครับปรับไฟได้นะครับ โดยการใช้ การเขียนโปรแกรมขึ้นมาใหม่นะรถคันนี้ มีการขับที่สนุกขึ้นนะครับไม่ไม่รอรอบนะครับไม่ ความหมายของผมก็คือเวลามันเป็นแก๊สเนี่ย มันไม่หน่วงมากนะครับ คือเวลาเครื่องยนต์ที่ มันใช้แก๊สเนี่ยมันจะจุดระเบิด ยากหน่อยนะครับเพราะว่าออกเทนมันสูงเพราะว่ามันถูกดีไซน์มาใช้กับออกเทนที่เป็น เก้าสิบเอ็ด กับ เก้าสิบห้า แต่พอมันเป็น เชื้อเพลิงที่เป็น แอล พี จี เนี่ยมัน หนึ่งร้อยห้า เนี่ย โรงงานมันไม่ได้ผลิตมาให้ support กับ เชื้อเพลิงที่เป็นออกเทนที่สูงๆขึ้นไปนะเขาไม่ได้ผลิตมาแบบนั้นถ้าเขาผลิตมาแบบนั้นเนี่ย ภายในเขาจะต้องมีการ ทำให้มันแข็งแรงมากกว่านะวาล์วเขาอาจจะเป็นวาล์วที่เป็น วาล์วสแตนเลสหรือว่าวาล์วไทเทเนียมหรือวาล์ววาล์วที่เป็นสแตนเลสไม่ใช่วาล์ววาล์วที่เป็น เหล็กนะครับข้อเสียของ บ่าวาล์วที่แข็งๆเนี่ยมันจะเกิดเสียงดังนะเขาจึงทำให้มันเป็นบ่าวาล์วที่มันนิ่ม พอบ่าวาล์วที่มันนิ่มเนี่ยมันจะมีเสียงเบาเวลาเครื่องยนต์มันทำงานนะครับมันไม่ดังแจ๊บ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 อะไรประมาณนี้นะครับฉะนั้นเขาออกแบบมามันดีอยู่แล้วเพียงแต่เรานะครับ ยัดเยียดเชื้อเพลิงที่ไม่ใช่ แอล พี จี นะเราเป็นผู้ทำให้มันผิดเพี้ยนนะฮะ และเราจะต้องหาทาง จัดการกับมันให้ได้โดยการเขียนโปรแกรมมันขึ้นมาใหม่แล้วก็ยัดโปรแกรมใหม่เข้าไปในกล่อง อี ซี ยู อีกครั้งหรือเรียกง่ายๆก็คือ remap นั่นแหละครับนะ remap นะพูดภาษาที่วัยรุ่นมันใช้ก็คือ remap นะครับ แต่ว่าการ remap ของเราเนี่ยก็จะมีการปรับไฟนะเพิ่มไฟขึ้นมานะแล้วก็เพิ่ม อของในส่วนของน้ำมันเข้ามานะครับเดี๋ยวดูในคลิปเต็มนะฮะในการทำว่ามัน จะเป็นแบบไหนบ้างในการเขียนไฟล์นะครับเขียนไฟล์แล้วก็ยัดไฟล์ลงไปนะครับอันนี้คือทำเสร็จแล้วเพื่อนๆจะเห็นว่ารอบมันตวัดขึ้นสูงมากเลยฮะรอบมันตวัดได้เร็วขึ้นนะถ้าเดิมๆของ สอง ดี อาร์ เนี่ยมันตวัดช้านะเวลาเป็นทั้งน้ำมันเป็นทั้งแก๊สแต่ว่าน้ำมันเนี่ยอาจจะมีความลื่นขึ้นมาหน่อยนะเพราะเขาออกแบบมาเป็นน้ำมันอยู่แล้วนะแต่พอเป็นแก๊สเนี่ย ถึงแม้เราจะจูนดีๆนะ มันตวัดขึ้นช้านะครับก็ติดตามมานะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับขอบคุณนะครับกับความคิดเห็นที่ บอกมานะฮะผมก็จะทำคลิปตามความคิดเห็นขอบคุณมากมายในการรับชมสวัสดีครับผม